ตอนนี้เราได้การ์ด ICON มาแล้วครับสองใบรับรางวัลนี่ครับ ICON มาแล้วหนึ่งใบมาครั้งแรกครับ ฮึบ สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม FIFA Online สี่ นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมได้เล่นกิจกรรม Hero and the Best นะฮะเดือดปะทะเดือดนะครับแล้วก็เล่นค้างไว้อะมันคาใจนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอะไรครับ ผมเล่นอีก สามพัน บาทนะฮะผมก็จะได้ ICON แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อได้ครบ หนึ่งพัน เหรียญนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ตรงนี้ด้วยครับผมอัญมณีชิ้นที่ห้าครับยังไม่ได้เลยนะฮะเล่นไปแล้ว เจ็ดพัน บาทในคลิปที่แล้วนะครับผมก็ยังไม่ได้ชิ้นที่ห้าเลยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะมาเล่นต่อให้ได้ครับคือไอตัวเนี้ย ICON ที่ครบ หนึ่งหมื่น เอ่อ หนึ่งหมื่น เหรียญเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยได้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าอันบนเนี่ยเอ่อจะได้อัญมณีชิ้นที่ห้าหรือเปล่านะครับขึ้นอยู่กับดวงแล้วกันนะฮะก็ได้หนึ่งชิ้นแน่ๆนะครับแต่ว่าสองชิ้นหรือเปล่าขึ้นอยู่กับดวงครับเดี๋ยวให้กำลังใจผมหน่อยครับไปเล่นกันเลย มา สามพัน บาทนะครับ ปาบเข้าไป อึ๊บโอเคเรียบร้อยคือข้างล่างเนี่ยได้แน่นอนนะเดี๋ยวผมรับ ICON ก่อนนะเนี่ยตรงเนี้ยได้ หนึ่งพัน เอ็ม กับเอ่อการ์ด ICON แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหนึ่งใบนะฮะได้มาแล้วเดี๋ยวไปเปิดกันทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเล่นเกมกันก่อนนะครับแล้วด้านซ้ายมือเนี่ยต้องมาลุ้นว่าผมจะได้อัญมณีชิ้นที่ห้าหรือเปล่านะครับถ้าได้ชิ้นที่ห้าในคลิปนี้เราก็จะมาเปิด ICON กันสองใบถ้าไม่ได้นะครับผมก็จะเปิด ICON หนึ่งใบแล้วกันนะครับแต่ว่าดวงคงไม่โชคร้ายขนาดนั้นเนาะมันต้องได้อะท่านผู้ชม กราฟิกมันก็สีเดียวกันนะดูไม่ออกว่าครั้งไหนได้ไม่ได้นะครับ ไปทีละสิบครับ อัญมณีชิ้นที่ห้าเพื่อจะได้เปิด ICON อีกตัวหนึ่งฮะ ยังไม่มาเพราะว่าการ์ดที่เป็น BoE เอ่อปีใหม่เนี่ยไอ้คลาสใหม่เนี่ยก็ มันค่อนข้างยากเหมือนกันนะคือข้างบนน่ะข้างบนท่านผู้ชมดูนะข้างบนมันไม่มี BoE ที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะมันจะมีคลาสอื่นบนอยู่ด้วยไงเพราะฉะนั้นผมจะไม่เน้น ruby แล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ผมจะเน้นอัญมณีนะส่วนข้างล่างที่เป็นเอ่อ ที่เป็น BoE ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมเก็บไปหมดแล้วไง มาขอไปทีละสิบนะครับ pink gold pink card นะครับ ยังไม่ออกครับท่านผู้ชม ไปทีละสิบนะฮะ ฮึบ ได้ ร้อย เอ็ม เดี๋ยวขอ ruby สักครั้งหนึ่งฮะ สิบครั้งก็ ยี่สิบเหรียญนะ มาหน่อยสิ ทำไมยากเย็นจังเลยอ่ะไอชิ้นที่ห้านี่ยากมากอะรอบนี้ยากมากอะบอกเลย บอกเลยยากมากครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหสุดยอดมาแล้วนี่ไงเปิด pink gold ไปก่อนครับผมมี pink card เด็ด pink gold โอ้โหตอนนั้นตอนนี้ไม่ใช่ตอนนั้นตอนนี้เราได้อ่าการ์ด ICON มาแล้วครับสองใบนี่ฮะเราเปิด รับรางวัลนี่ครับ ICON มาแล้วอีกหนึ่งใบคลิปนี้เราจะเปิด ICON กันสองใบรัวๆครับท่านผู้ชมอ่าเรียบร้อยนะฮะทีนี้เรา reset ของรางวัลได้เลย อ่ะลืมรับอันนี้ด้วยครับโอ้โหเกือบจะ reset ก่อนรับครับ รับด้วยรับด้วยเราค่อย reset นะฮะ มา คือตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่แค่สองร้อยยี่สิบเอ็ดเท่านั้นน่ะโอกาสที่เราจะได้อัญมณีห้าชิ้นของระดับความยาก ICON เนี่ยคงจะมีแบบว่า ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคิดว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าก็ลองส่งเสี่ยงดูแล้วกันนะเพราะว่ารางวัลอันอื่นผมคิดว่ามันก็อาจจะแบบง่ายๆอ่ะเดี๋ยวผมจะเน้น ruby แล้วกันนะครับเพื่อเน้นของที่ดีกว่านะฮะมีอยู่สองร้อยยี่สิบเอ็ดเหรียญครับผมขอเปิดทีละสิบครั้งแล้วกัน เนี่ยครั้งแรกเดี๋ยวมาเฮ้ย ไม่มาเลยเหรอ อัญมณีไม่มาเลยครั้งก่อนนะฮะคลิปที่แล้วเนี่ยผมเปิด ครั้งแรกอะอัญมณีมาสี่ชิ้นเลยครั้งนี้ไม่มาเลยเหรอ มายี่สิบครับ ไม่แน่เนาะดวงอาจจะดีก็ได้ อ้าวมาสองชิ้นเห็นไหมไอ้สี่ชิ้นแรกอะไม่ยากผมว่าไม่ยากนะแต่ไอ้ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ห้าเนี่ยโคตรยาก ได้สองชิ้นครับไปเรื่อยๆ เออสิบครั้งนะครับได้ยี่สิบเหรียญใช้ยี่สิบเหรียญนะ ตอนนี้มามาแค่สองชิ้นครับอัญมณี ยังไม่มาชิ้นที่สามยังไม่มาครับหมดไปหนึ่งร้อยเหรียญแล้ว ยังไม่มาครับตอนนี้ยังไม่มา <laughs> ยังครับยัง เหลืออีกหกสิบเหรียญ ชิวๆและสบายใจแล้วตอนนี้ได้เปิด ICON สองบอกสองชิ้นแล้วครับสองใบแล้ว เฮ้ยมันจะยากเย็นเลยขนาดนั้นอ่ะจริงๆชิ้นที่สามก็สี่ไม่น่ายากนะหรือว่าวันนั้นผมดวงดีเกินไปได้ทีเดียวสี่ชิ้นเลย หมดแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห หมดไวมาก ก็ ถือว่าได้การ์ด ICON มาแล้วสองใบนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดกันครับไป เอ้ยรับอันนี้ด้วยมีมีลุ้น ICON ด้วยเหรอเนี่ย แต่ว่าคงเอายากแน่เลย มาครับเดี๋ยวเรามาเปิดเงินกันก่อนนะฮะตอนนี้ผมมีอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด เอ็ม โอ้โหเก็บไว้จะครบแสน เอ็ม แล้วนะเดี๋ยวจะไปซื้อดอกบาร์ดีไหมเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เงินเท่าไหร่ครับ เปิดเงินหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ได้มาอยู่ที่ เอ่อ แปดหมื่น สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เอ็ม นะฮะ ได้มาแค่ สี่พันสี่ร้อย กว่า เอ็ม นะฮะท่านผู้ชม เงินถือว่าไม่ได้เยอะนะฮะ เพราะตอนนี้เราเล่นแค่ สามพัน บาท แล้วก็เล่นแบบ เอ่อ ใช้หนึ่งเหรียญเล่นไง มันก็เลยของเน่าๆนิดนึงนะฮะ ครึ่งหนึ่งอ่ะ แต่เรามาดูการ์ดนักเตะกันดีกว่าครับ แล้วก็ไปเปิด ICON กันดีกว่าครับ ไหนขอดูราคาก่อนซิ บี แอล เอช นะฮะ ซีดานครับผม สี่พัน กว่า M ออกกาก้านะครับ สี่พันหนึ่งร้อย เอ็ม ครับ แล้วก็โรนัลโดครับ สามพัน สามพัน ด็อกบา อองลี โรนัลโด อิบรา นะครับผมก็ top หก ตัวนี้นะฮะ ราคาดีสุดนะครับสำหรับ LH นะฮะ ส่วน BoE Best of Europe นะครับ คลาสใหม่ล่าสุดนะฮะ โอ้ฟานได สี่พันหกร้อย เอ็ม ครับ โรนัลโด สามพันเจ็ดร้อย ก็ขึ้นหลักพันมาไล่เลี่ยกันนะ ก็มีโดดๆอยู่ที่ฟานไดกับโรนัลโดนะฮะ ที่เหลือก็เป็นพันๆ โอ้โห ลูกากู พันแปดร้อยเลยเหรอ ไป ไปเปิดกันดีกว่า เริ่มต้นที่อันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ multi-class แต่ว่ามี สาม ปีนะฮะ ลุ้น ลุ้น BoE LH นะครับผม แล้วก็ Hot นะฮะ เอ่อ overall เก้าสิบ บวกนะครับ มี สิบห้า ชิ้นครับ เปิด สิบ เลย มา BoE ครับ อังกฤษ อุ้ย แบ็กซ้าย เบนชิเวลครับ แปดสิบสอง เอ็ม overall เก้าสิบสี่ อ่ะ เหลือห้าชิ้นครับ มาต่อ โอ้ย LH ครับ เบอร์เก้าเหรอ อิตาลี ฟิลิปโป อินซากิ สามสิบเจ็ด เอ็ม ท่านผู้ชมครับ เอ่อ การ์ดที่ลุ้น BoE ของผมเนี่ยมีเยอะเลยนะ นี่ครับ overall เก้าสิบบวกสิบสี่ ชิ้นนะครับ ยี่สิบหก ชิ้น ยี่สิบสาม ชิ้น แต่ตอนนี้เนี่ยคลังเต็มเลยฮะ เดี๋ยวผมขอจะเลือกเปิดก่อนแล้วกันนะครับ ผมขอเปิดอันที่แบบว่าเป็น ตีบวกมาลุ้นตีบวกด้วยเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นบวกสองถึงบวกสี่นะครับ ผมก็ลุ้น LH ด้วยนะฮะ แต่ว่าโอ้โหคาร์ดอื่นมีเพียบเลยครับ มีสองชิ้นครับ ดีไม่ดีอาจจะดวงดีไง ขอเปิดตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โห top transfer ครับ กองหน้าเดนมาร์ก ไบอาราดูปะ บวกสี่บวกสี่ยังราคาแค่นี้เอง นี่ครับ overall เก้าสิบบวก บวกสองถึงบวกสี่แต่ว่าปีอื่นเพียบเลยฮะ ดวงไม่ค่อยดีอ่ะ ถ้าเป็นเปิดแบบแพ็ค multi-class แบบนี้นะ โอ้โห ได้ปีเจอราด นี่ต้องอันนี้ครับ overall เก้าสิบสี่ บวกครับท่านผู้ชม ถ้าได้ตัวดีก็คืออันนี้แหละ LH อย่างเดียวเลยนะ มา ฟันไดโรนัลโด เฮ้ย สเปนเห็นเบอร์เจ็ดแล้วแบบลาอูเนี่ย เห็นเบอร์เจ็ดหรือว่าโรนัลโดมา โอ้เอาเก้าสิบสองบวกนะครับ บวกสองถึงบวกสี่ แต่ LH ไม่มาอีกแล้ว ข้ามเลยครับ ฮิสโตไซคอป ผมมีสิบเก้า ยู ซี แอล คัดสามสิบอะคัดสามสิบแต่ว่าบวกห้าครับท่านผู้ชมผมยังไม่ได้เปิดผมไม่แน่ใจว่าผมได้มาจากกิจกรรมเมื่อกี้หรือเปล่า หรือว่าผมเก็บไว้นานแล้วเดี๋ยวขอเปิดอันนี้ก่อนแล้วนะมีสองชิ้นนะฮะเดี๋ยวขอเปิดทีละชิ้นนะครับ มา บวกห้าเลยนะบวกห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะสิบเก้า ยู ซี แอล นะครับ เฮ้ยลิเวอร์พูล ซาเน่ครับ ตกใจนึกว่าฟันได สองพันห้าร้อย เอ็ม แค่ซาเน่ก็ สองพันห้าร้อย เอ็ม แล้ว ตกใจเลยนึกว่าฟันได มาครับอีกหนึ่งใบครับ หูนี่บวกห้าเลยนะบวกห้าแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะสิบเก้า ยู ซี แอล เดี๋ยวซาเน่โอ้โหย่องมาเลยครับแมนซิตี้ โอ้โห บาโวเมื่อกี้ผมควรจะดีใจใช่ไหมซาเน่เมื่อกี้ สองพันห้าร้อย เอ็ม อ่ะ มาครับท่านผู้ชมแล้วก็มาถึงไฮไลท์นะครับเดี๋ยวเราจะเปิด ICON สองใบกันนะครับผมมีสองชิ้นนะที่เราได้มันมาเมื่อกี้นะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าก่อนที่จะเปิด ICON เนี่ยมันมีการ์ดตัวเนี้ย นะฮะ multi-class ที่ลุ้น ICON ด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับมี LH นะครับสิบเก้า ยู ซี แอล แล้วก็ปีฮอตนะฮะปี ICON นะครับสี่ปีลุ้นในหนึ่งใบนะครับ overall แปดสิบห้าบวกนะฮะโอกาสน้อยมากที่จะได้ ICON แล้วก็ถึงได้ ICON ก็คงได้ตัวแบบเน่าๆเพราะว่า overall แปดสิบห้าบวกนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวขอเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปเปิด ICON ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขอเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อจะดวงดีกับเขาบ้างครับชิ้นที่หนึ่งครับ LH ออสเตรเลียครับ แฮร์รี่คีเวลเหรอไม่ใช่เหรอ สาม เอ็ม โอ้โห นี่ลุ้น ICON นะเนี่ยการ์ดเนี่ย มาอีกหนึ่งใบครับ โอ้โห ล้างไม่ดีแล้วครับท่านผู้ชมดูตัวย่องมาเลยครับ ห้า เอ็ม โอ้โหนี่ลุ้น ICON นะนะเมื่อกี้ มา เป็นไงเป็นกันนะครับผมตอนนี้เราจะมาเปิด ICON สองใบครับในคลิปนี้นะฮะสองใบนะครับผมจากกิจกรรม เดือดปะทะเดือดใช่ไหมนั่นแหละมาครับ เดี๋ยวขอดูราคาก่อนครับโอ้โหด็อกบาร์หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน เอ็ม My God จะซื้อไปขายบ้านใช่ไหมเนี่ย ซีดานเนี่ยผมขอไม่อะไรมากอะผมขอแค่ top สิบอะผมขอ top สิบเนี่ยหมื่น เอ็ม ขึ้นเนี่ยเบิร์กแคมป์ตั้งแต่เบิร์กแคมป์ขึ้นไปเนี่ยเบิร์กแคมป์บัตโจหรือโตคาร์ลอส เนี่ยขอหมื่น เอ็ม ขึ้นเนี่ยจะดีใจเป็นแบบว่าผมเคยได้ดีดีสุดก็คือลาอูนะลาอูคือคนเอ่อ ICON ที่ผมได้ดีที่สุดนะฮะลาอูเจ็ดได้มาสองตัวแล้วลาอูอ่ะ เจ็ดพัน กว่า เอ็ม เนี่ยได้มาสองตัวเลยนะไป สองใบนะครับท่านผู้ชมเอาทีละใบฮะ มา ขอให้ขอให้ดีกว่าลาอูแล้วกันน่ะขอให้ขอให้สูงกว่า เจ็ดพัน เท่าไหร่นะ เจ็ดพันหกร้อย เอ็ม อ่ะ ขอให้สูงกว่าลาอูนะฮะที่เคยเปิดได้ดีที่สุดนะฮะท่านผู้ชมมาครั้งแรกครับ ฮึบ มาสิ เฮ้ย อิตาลีเดลเปียโรปะไม่ใช่อ่ะ ปัจโจ ปัจโจ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เอ็ม เยี่ยม โรเบโตบัจโจโอ้โหนี่ทำลายสถิติลาอูแล้วครับลาอูผมได้ เจ็ดพัน โอ้โห เอาแล้วครับดวงเริ่มมีแล้วได้ โรเบโตบัจโจมาแล้วครับเจ้าหนุ่มผมเปีย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เอ็ม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอด เหลือหนึ่งชิ้นเหลือหนึ่งชิ้นขอให้ดีกว่าบัจโจนะโอ้โหโลภละโลภละยิ่งยิ่งอยากได้มากขึ้นเรื่อยๆนะ มาอีกหนึ่งชิ้นครับ ไปต่อเลย ฮึบ เฮ้ย
お前はもう死んでいる。何？王は匠でき
โอ้โหลาลา สุดเทพครับท่านผู้ชมสุดเทพของเกมนี้ครับลาลาส โอ้โห เฮ้ยแต่ดังนะเขาดังนะตอนนี้เขาดังนะตอนนี้เขาดังนะ โอ้ย โอเคครับไม่เป็นไรยังได้บัจโจ้มาตัวหนึ่งนะโอเคครับท่านผู้ชมก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวดูทีมนิดนึง นี่บัจโจ้ลาลาส ดูดิไล่ลาอูมาสองตัวเลมันโอ้โหได้แต่ละตัวดูดิวันเดอร์มาลาลาสผมได้มาแล้วนะนี่ได้มาอีกแล้วครับตัวที่สองครับลาลาสโอ้สุดยอดจริงๆเลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ